มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่า ID ที่เราเพิ่งซื้อมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผม คุ้มหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าถ้าดูจากชุดที่ใส่เนี่ยคุ้มแน่นอนเพราะว่าเป็นชุดใหม่ที่มันเข้ามานะครับ อุ้ย ทุกคน เฮ้ยทำไมของมันเยอะจังอ่ะ เขาเอา ID ถูกตัวให้ผมปะวะ เฮ้ย มีหมวกแล็กนาล็อกอะไรครบเลยนะเนี่ยดูดิ อุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวทุกคน เขาเอา ID ให้ผมถูกตัวปะวะ อุ้ย ของอย่างเยอะทุกคนหน้ากากไฟก็มี ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเอาแล้วทุกคนผมว่าเราได้ของดีแล้วล่ะตอนนี้ คือของเยอะมากครับทุกคนดูดิของเยอะมากเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมลืมดูมีหมวกเอฟปะ ไม่น่ามีเนาะ ไม่น่ามีหรอกถ้ามีป่านี้ราคามันน่าจะพุ่งกว่านี้แหละ ไม่มีครับไม่มี มีไหม อยู่แถวๆนี้โอเคไม่มีนะครับไม่มีโอเคสบายใจไปนึกว่าจะแจ็คพอตแล้วแบบได้แบบว่าบวก F มาด้วยอะไรอย่างงี้ อุ้ยแต่แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วทุกคนดูดิ ID 1,000 บาทนะเว้ย เฮ้ยนี่ ID 1,000 บาทนะเว้ยทุกคนของอย่างเยอะอะดูดิ เฮ้ยผมว่าเขาเอาผิด ID ให้ผมแน่เลยครับทุกคนเพราะว่าปกติแล้วของไม่น่าเยอะขนาดนี้ฮะ ดูดิ ว้าวเอาแล้วสบายใจละวันนี้อะ ซื้อ ID 1,000 แต่ได้ ID 10,000 ป่ะเนี่ยเฮ้ยแจม ไหนมีชุดที่ยังไม่เปิดไหมอุ้ยชุดยังไม่เปิดก็มีครับทุกคนดูดิ ชุดยังไม่เปิดก็มีนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวเรามาดูของ skin ปืนรีวิวกันหน่อยอุ้ย AK เวล7 SCAR เวล7ฮะ ไหลมาครับผม XM8 เวล7ก็มา เอาว่ะมีอะไรบ้าง M60 SMG เอ้ย SMG MP40 เวล7ฮะเอาเรื่องปะล่ะเอาเรื่องปะล่ะ ลูกซองเอาลูกซองเวล4ครับโอ้โหนึกว่าจะเวล7ด้วยเนี่ยแต่ก็มีลูกซอง EVO อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ครับถือว่าได้อยู่ฮะถือว่าเฉียบอยู่นะถือว่าเฉียบอยู่นะสไนนี่ครับเฮ้ยไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียด ID นี้ถือว่าของเยอะมากครับคาตานะโอ้โห สบายใจละวันนี้ นี่มีหมัดใหม่ด้วยนะครับอันนี้คือหมัดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ว้าวของเยอะมากครับไปดูท่าดีกว่า เฮ้ย เอ้า เฮ้ยทุกคนมีท่าปักธงเฮ้ยมีท่าปักธง เฮ้ยไม่ทุกคนย้อนไปดูเลยครับอยู่ในโพสต์ขายของอ่ะไม่มีท่าปักธงเว้ย มันไม่มีท่าปักธงครับทุกคน เอาแล้วมีท่าปักธงเฉย AK มาจังหวะนี้สกาก็มา MP เอ้ยไม่ได้ไม่อ๋อ M8 MP40 โอ้โหครบของตึงครบครับของตึงครบครับ โอ้ยพอแล้วทุกคนพอละ ID นี้ผมบอกเลยว่า 30,000 ยังคุ้มอ่ะผมพูดเลยว่า 30,000 ยังคุ้มครับสำหรับ ID นี้นี่ฮะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าไหนๆเราก็ได้ ID ในราคาแบบ 1,000 น่ะแต่มูลค่าแบบไม่ต่ำกว่า 30,000 นะทุกคน ID เนี้ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปสุ่มห้องดีกว่าแล้วก็ เดี๋ยวท้ายคลิปเราเอาไงดีเราไปขายต่อดีไหมแหมน่าสนใจเหมือนกันนะ เราไปขายต่อดีไหมแบบท้ายคลิปอะไรอย่างงี้เดี๋ยวอันดับแรกเราไปสุ่มห้องก่อนดีกว่าฮะ
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
มาฮะพี่แอม6,000โอเค
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวฮะ
เฮ้ย
หมู
<laughs> ฮัลโหล
ฟังเสียงมันพี่หมูป่ะนี่
เม็ด
มึงฟังเสียง
สวัสดีครับ
พี่หมูเลยเนี่ย
หมูไหนอะ
หมูบอกสกินใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมชื่อนัทครับ
ใช่
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ boxskin เนี่ย
ฟังเสียง
พี่หมู
ในคอมด้วย FC
ทำไมวะเสียงกูมันแปลกมันไม่เหมือนใครหรือไงเนี่ยฮะ
นั่น
FC พี่ FC
สตรีมเลยนี่พี่
ไม่ได้ stream ครับแล้วทำไมถึงจำพี่ได้อะ
เอาผม
เสียงพี่โหดเกิน
พี่แบกผมหน่อย
ฮะแบกอะไรอะ
ขอปิดหน่อยดิพี่
โอ้โหมาปุ๊บ
พี่เลยเนี่ย
กูมึงทำเหมือนกูรวยอะตอนเนี้ยชิบหาย
พี่พูดว่าไก่กระต๊อกดิพี่
เออบล็อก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 
ฮะ ปอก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 กระปอก
กระป๊อกป๊อก
พอใจพวกมึงนะเดี๋ยวกูไปแล้วโอ้เจออะไรวะเนี่ยนี่ห้องแรกพวกมึงก็จำกูได้แล้วเนี่ย เฮ้ย
แคปไปก่อนพี่เดี๋ยวอัดเสียงก่อนพี่
มาให้คนละหนึ่งท่ามานับ1 2 3นะ1 2 3
แคป
เลยเนาะ
พอละชิบหายห้องแรกก็จำกูได้ซะแล้วโอ้โหย ฮัลโหล
พี่ตึงจังสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตึงเกิน
ทำไมตึงอ่ะ
พี่แต้มโคตรเยอะเลยใช่พี่เสียงคุ้นๆนะผมว่า
เสียงคุ้นๆอีกแยะอะไรวะไปห้องไหนก็มีแต่คนบอกคุ้นว่ะ
เสียงพี่เหมือนพี่หมูอะ
หมูไหนอ่ะหมูไหนอีกอ่ะ
ผมว่าเหมือนนะเดี๋ยวผมเปิดเช็คดูก่อน
เฮ้ยเช็คอะไรเนี่ย
ผมดู stream พี่แล้วผม
ชื่ออะไรอะเผื่อพี่ไปดูด้วย
ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกพี่ผมตก
เอาจบแล้วเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า เองคิดว่าพี่เหมือนใครดีกว่าเหมือนใครเหมือนใคร
เนี่ยเหมือน พี่หมูเนี่ยแหละพี่หมู
พี่หมูอ่ะ
ใช่พี่
อยู่แคนไหนอยู่แคนไหน
แคนพี่ใครวะจำไม่ได้แล้วพี่ เนี่ยเหมือน
เฮ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนไหนเปิดใหม่ดิ
เลย เนี่ย
ไม่เหมือนอ่ะเสียงพี่หลอกกว่าเยอะเลย
เหมือนใช่พี่หมู
ไม่เหมือนเหมือนตรงไหนอ่ะ
พี่หมูเนี่ยใช่เลย
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าพี่ให้เองขอได้หนึ่งข้ออยากได้อะไรตอนนี้อ่ะ
ผมเหรอผมไม่อยากได้อะไรพี่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วแหละ
เฮ้ยดีจังวะ
<laughs> ผมเล่นแก้เหงาเฉยๆพี่ไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้น
อ๋อเล่นแก้เหงานะโอเคโอเค
ครับผม
เดี๋ยวพี่ไปสุ่มห้องต่อละ
ครับผม
เจอกันพ่อหนุ่มน้อย เฮ้ยนี่ไม่เอาพรเว้ยกะว่าจะให้พรซะหนึ่งข้อซะหน่อย <coughs> เอาว่ะ ไหนเช็คห้องนี้ดิ หวัดดีเอ้ยหวัดดีว่ะไหนลองดิลองปักธงเขาจะพูดไหม ไม่น่ามีสัญญาตอบรับว่ะเฮ้ย ไหนรออีกทีดิรออีกทีดิรออีกทีดิ โอ้โหกดเริ่มเกมเฉย อะไรครับเนี่ย เอางี้มันต้องห้องอย่างนี้ต้องห้องอย่างนี้นี่ห้องอย่างนี้ห้องอย่างนี้ ห้องอย่างนี้ สนใจก่อน
ครับ
ปักถูดิปักถูดิปักถูดิ
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
เฮ้ย ปักทุกเลยเหรอครับ
สวย
เฮ้ยเรียกเขาจะพูดอะไรต่อ
เข้าเสย ปักอีกทีที่เพื่อน
ไปทีที่เพื่อนเอาจัดไป
ปักอีกทีที่ เอาไว้
เอาแค่นี้นะ
โอ้โหพี่ตึงเกิน
ทำไมเขา reaction น้อยจังวะ
อะไร
ปักอีกตัวหนึ่งพี่
เอาไปอีกทีนึงอ่ะเอาปักอีกอ่ะ
พูดจริง
เออเช้าสงสัยมีแต่คนง่วงวะเฮ้ยห้องต่อไปห้องต่อไป เฮ้ย ประเทศไทยใหญ่ว่ะ สวัสดีครับ
ใครนี่ครับ
มาดิครับ
สวัสดีครับ
ใครเหรอครับ
ฮัลโหลครับเอ้า
โลครับ
ทำไมเมื่อกี้มีสองเสียงอ่ะอ๋ออยู่ด้วยกันเหรอครับ
เออใช่ครับพี่อยู่ด้วยกัน
อ๋อนี่คนที่ไหนอ่ะ
อืมไม่รู้ฮะ
ไม่ ผมเห็นเขียนว่าประเทศไทยใหญ่ไงผมก็เลยถามดู
ใช่พี่อยู่เชียงตุงอ่ะไทยใหญ่อ่ะ
อ๋อเป็นคนไทยใหญ่ มันจังหวัดอะไรครับจังหวัดแบบตากเหรอ
อยู่ใกล้ๆท่าขี้เหล็กนี่เด็กครับ
ท่าขี้เหล็กแล้วท่าขี้เหล็กมันอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
เออพี่เคยยินไหมคุณน้ำนางนอนอ่ะใกล้ๆกันนั่นแหละ
ขุนน้ำนางนอนคุ้นน่ะแต่ผมจำไม่ได้มันอยู่จังหวัดอะไร
คุณน้ำนางนอนอ่ะ ไอ้ที่เด็ก12 คนไปติดอยู่ในถ้ำน่ะ
อ๋อ โอเค
อยู่ใกล้ๆกัน
รู้
พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
ครับพี่อยู่ปทุมครับ
อ๋อ
ปทุมธานีใช่ไหมครับ
ใช
ปทุมรักมั้ง่ไอ้สัส
ใช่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 
เฮ้ยปะทวงเฮ้ยเฮ้ยเย้เจ้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เล่นในความจะด้วย
เป็นไงพี่เป็นไงเท่ป่ะเท่ป่ะเท่ป่ะ
เฮ้ยปักธงเกิน ปักธงเฮ้ย พี่ปักธงอีกครั้งดูดิปักธงปักธง
ฮะ ทำไมอ่ะชอบเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบปักธงดีกว่าอ่ะถามก่อน
เฮ้ย อันนั้นน่ะอะไรวะ
อะไรนะ
เออ
boxskin boxskin ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เพื่อนผมบอก
เฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะ boxskin ใครวะ ใครวะ
พี่หมูสกินใช่ไหมครับพี่หมูสกินใช่ไหมครับเนี่ย
เฮ้ย ใครคือ boxskin ล่ะลูกเอาแล้วทำไมถึงรู้จักพี่หมูเขาอ่ะดูเขาประจำเหรอ
ผมติดตามเขาอยู่ครับ
ผมติดตามครับ
เฮ้ยทำไมไปติดตามเขาวะเนี่ย
ทำบ้านใหม่อยู่นะครับ แล้วก็
เฮ้ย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 มีเปิดเสียงด้วยว่ะ เสียงเหมือนเหรอ
ครับรู้ทุกคลิปครับ
ดูทุกคลิปเฉยว่ะบ่าวหรอกกำลังจะบอกว่าไม่ใช่คนละคนกัน
FC ครับ พี่ปักธงดูหน่อยครับ
จัดไปเป็นไง ปักธง
เอาเลย
เอามาเดี๋ยวให้แอคกันคนละท่ามา เดี๋ยวนับให้โอเคป่ะโอเคไหม
ครับ
มา 3 <laughs> เอาใหม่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  1 2 3เย้ ไหนเมื่อกี้ใครเป็นคนทักว่าพี่หมูคนแรกมาเดี๋ยวแจกบัตรเปลี่ยนชื่อให้ใบหนึ่ง
ผมครับผมครับ
ผมมึงคือใครละผมครับผมไหนเนี่ยคนไหนขวาไอ้คนถอดเสื้อเนี่ยเหรอ
ว้าวครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยทำไมเอาเรื่องจังวะ
ให้ผมดูที่คลิปแต่ก่อนอะที่พี่ถ่ายกับ ข้างนอกอะพี่
อ๋อจัดไปจัดไปอ่ะซัดไปก่อนอ่ะ
ใช่พี่หมูใช่ไหมครับ
อ่ะได้ยังกด
ได้แล้วครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค เจอกันทุกคนเจอกันบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เออ เอ้ย
ใครชวนวะเนี่ย
โตครับปักธงได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคนไหนพูดครับเนี่ย
ใส่หมวกกันน็อกพูดครับ
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนที่ในคอม ครับนี่
ไม่ใช่
ไม่ผมคนที่ใส่หมวกกันน็อกพูดอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คนละคนเปล่า
ครับ
เอากับคนละคนยังไงก็ผมใส่หมวกกันน็อกอยู่เนี่ยผมต่อยอยู่เนี่ย
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะนี่อันนี้ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเต้นท่าเนี่ยเต้นท่าอยู่เนี่ย
อ้าว น่ะ เนี่ยก็พูดไปเรื่อยอ่ะก็ผมเนี่ยผมเล่นอยู่เนี่ยครับ
กูท้อเลย <laughs> พูดอย่างงี้ พูดอย่างงี้กูท้อเลย
คนที่ในคอมปักธงได้ไหมครับ
ปักธงไม่มีครับไม่มีตังค์ครับไม่มีปักธงเหมือนคนอื่นเขาหรอกครับ
คนไหนพูดครับเนี่ย
ก็ผมบอกอยู่ว่าใส่หมวกกันน็อกเนี่ยโอ้โห เนี่ยใส่หมวกกันน็อกเนี่ยกดท่าขำเนี่ยเดี๋ยวผมออกเกมให้ดูเลย
โคตรปั่นเลย
เอางี้ดีกว่าเตะมันออกไปถ้ามันไม่พูดอ่ะจริง
กูพูดอยู่เนี่ย
เตะมันออกเตะมันออกเชื่อผม มันไม่พูดสักทีว่ะ
ปักธงดีครับพี่ปักธงก็ไม่บอก
คนไหนล่ะให้ใครปักล่ะ
ปั่นจัด
คนที่ในคอมอ่ะเขามีปักธง
ก็ปักสักทีดิเดี๋ยวเขารอกันนั่งห้องเนี่ยเอาใครแล้วใครเป็นคนพูดตอนเนี้ยฉลามปะ
กูปั่นจัดกูปั่นจัด
ใช่ครับ
ไอหัวแดงนี่พูดได้ไหมครับเนี่ยคนนั้นอะ แสนโซนพูดได้ไหมครับ
พูดได้พูดได้
เนี่ยแล้วดูดิเขารอเสื้อส้มปักธงอยู่มันก็ไม่ปักสักทีเนี่ย
เสียงเหมือนบล็อก
โอ้ยเหี้ยปั่นโคตรปั่นอะจริง
เสียงเหมือน
หมูบล็อกกินอ่ะ
คน
นี่ใช่บอสไหมครับเนี่ยใช่พี่บอสไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ใช่พี่บอสหรือพ่อพี่บอสเนี่ย
พอ <laughs> พี่บอส
ปักธงเหรอครับ
ไม่มีธงอะดิเปลี่ยนเป็นปักทูบได้ไหม
ได้ปักเลยปักเลยปักทูบก็ได้ปักธงเถอะ
ฮะ โอเค ได้
ไม่ใช่ท่านี้เฮ้ยปักธง
ทำไมต้องอารมณ์เสียวะ
เจริญ
เดี๋ยวจริงละ รอเลยนะรอเลยนะเอางี้ดีกว่ากดพร้อมกันมานับถึง3นะนับถึง3นะ
ได้ครับ
เออโอเค
เอานะเดี๋ยวพอนับ3ปุ๊บเดี๋ยวปักธงเลยโอเคปะ
โอเคครับ
มา1 2 3
โอ้โหเจริญ เอาดีๆนะครับปักธงก็ปัก
เอาโอเคโอเคเอาโอเคเอาเลยนะเอาเลยนะ
ใครเนี่ย
นับถึง3 นะ
ครับ เออกูไม่ใช่
นับถึง3นะ
ครับ
3
เย็ดเค
ปักธงด้วย
กูว่าพอใจมาแล้วล่ะ
เอาเอออันนี้ใช่พี่บอลไหมครับ
ไม่ใช่อ่ะให้ทายรอบนึง
ชื่ออะไร
ทายถูกมีรางวัลให้
พี่โอ๊คก็เปล่า
ผิดแล้วมึงผิด2คนละให้รอบสุดท้ายอ่ะ
ใช่คนในแคนพี่บอลไหมครับ
เดี๋ยวไม่ใช่อยู่ดีอ่ะไหนมีใครตอบได้ไหมฮะ
ไม่รู้จัก
โอเคสวย
ผมรู้จักถ้าไม่ใช่พี่บอลก็พ่อพี่บอลอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> พอพอก็เล่นด้วยวะ
พอเทรดหุ้นอยู่มั้งตอนเนี้ยพอไม่น่าเล่นหรอก เชื่อพี่ดิ
พี่บอลนั่นแหละพี่บอลนั่นแหละที่ว่าแค่แปะเออแบบ ทำเสียงนั้น
ทำไมนะครับ
พี่บอลขึ้น stream กี่โมงครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่ว่าจะขึ้นแล้วล่ะจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าจะลงก่อนเนี่ย
อืม
อะไรของพี่เนี่ย ใช่พี่บอลเข้าพี่โอ๊กอ่ะ
โอ๊กไหนอ่ะ
โอ๊กที่อยู่ในแคนพี่บอสอ่ะพี่โอ๊กพี่คิวคนนี้แหละที่เล่นในคอม
อ๋อพี่โอ๊คที่เขาชอบเล่นกับพี่นัทใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ก็แต่นัทไหนกูยังไม่รู้จักเลยเนี่ย
เพื่อ
มึงก็ใช่ไปเรื่อยนัทไหนกูยังไม่รู้จักเลยเนี่ย
พี่ดีเจน่า โอ้แล้วพี่ถามเพื่ออะไรวะพี่นัทพี่นงพี่นัทเลยนะ
ไม่พี่ก็ลองถามเองดูเผื่อเองแบบเผื่อเองก็พูดไปเรื่อยไง
แล้วพี่พูดถูกได้ไง
ไม่ถูกอ่ะพี่ก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน ไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
คือ stream คือ stream ครับคือ stream ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่รอดูก่อนแต่ว่ามันสูงอะดิชั้น8เนี่ย
อะไรวะ ใครจะรหัสพี่บอสเนี่ย
<laughs>
นี่เสียงหัวเราะพี่บอสเลยเนี่ย
เฮ้ยล้อเลียนว่ะเฮ้ยล้อเลียน เฮ้ยล้อเลียนเฮ้ยบูลลี่เฮ้ยล้อเลียนเสียงหัวล้อดูบูลลี่เฮ้ย
พี่บอสครับพี่บอสครับ เฮ้ยเฮ้ยบูลลี่
เฮ้ยบูลลี่ว่ะเฮ้ยล้อเลียนเสียงหัวล้อโอ้โห ไม่คุยด้วยละ จำชื่อไว้ก่อน
ฉลามฉลาม ฉลามล้อเลียนฉลาม
จริงกูจะเอาพี่จะเอาไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook ให้คนมาด่ามึง
เออใช่ใช่ฉลามมาฉลามมา
ใช่ บูลลี่
เน้นเน้นฉลาม
มึงเป็นบูลลี่
One step closer to enlightenment.
<laughs> เออฝันดีว่ะห้องนี้ฮาดีว่ะ เป็นยังไงบ้างทุกคนวันนี้บอกเลยว่าอย่างเอาฮะสนุกเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้สุ่มห้องมาสักพักใหญ่นะครับผมตามที่บอกไว้ ผมว่านะ ID นี้เนี่ยผมน่าจะคุ้มละเดี๋ยวผมจะขาย ID นี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขาย ID นี้ดีกว่าผมว่านะ
It's all in the mind.
ID ปักธงเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 30,000 อยู่แล้วครับทุกคนแต่ผมพูดเลยว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเก็บตังค์เอาไว้ใช้ในยุคโควิดดีกว่าครับที่จะเอาเงิน 30,000 มาเสียเว้ย
It's all in the mind.
ถ้ามองว่า 3,000 ล่ะ 3,000 ก็ยังถือว่าเยอะไปเหมือนกันนะสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับ
It's all in the mind.
ใจเลยใจเลยพี่หมูบล็อกสกิน คลิปนี้ถ้าถึง 10,000 ไลค์ครับผมจะประกาศขาย ID นี้300 บาทครับทุกคน
It's all in the mind.
เป็นไง เป็นไงใจเลยเขาเรียกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วคือปกติเนี่ยผมก็จะมี ID ปักธงของ ID อาใช้ไว้ทำคลิปอยู่แล้วถูกปะ ID นี้เนี่ยผมซื้อมาด้วยความบังเอิญเว้ยแล้วพอดีว่ามันมีปักธงมาด้วย จูๆไว้จูๆไว้เดี๋ยวผมอาจจะมีกติกาให้เล่นละกันนะครับผมแต่อันดับแรกเลย 10,000 ไลค์ยาวๆไปสำหรับ ID ปักธง ID นี้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาขายให้ในราคา300 บาทแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะ
It's all in the mind.
ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage Box Skin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู